เอามาเร็ว ฮัลโหลแม่แม่ชี้เร็วเร็วฮัลโหลเร็ว จิโก้เร็วฮัลโหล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 มาเร็วเร็วเร็ว ใครจะได้เอา ฮัลโหลมาให้แม่ชี้ฮัลโหล ฮัลโหลครับ โอ้ฮัลโหลครับ ฟินกับพี่หมีอ่ะแม่ขอได้ไหม ขอได้ไหมขอได้ไหม ขอ ฮัลโหลแม่ขอ เออเอาสิเอาสิ อะไรของเธอ รักอยากได้หรอกอ่ะเอานี่ของหนูไป ไม่เอาจะเอาพี่หมี จิโกะไว้แม่ดิ นะจิโกะนี่ห่วงห่วงจิโกะไว้แม่เลยจิโกะ ฮัลโหล ไม่ ฮัลโหล ฮัลโหล มาสี่สองนะโอ้โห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  โอ้โหโอ้โห โอ้โหเอาตาพี่หมี เนี่ยเหรอ ร้านเร็วร้านเร็ว มันสองคนเนี้ย ไม่แย่งกับเขาเฉยๆ ร้านเร็วร้านเร็ว ฮัลโหลทำอะไร พอแล้วเนาะเดี๋ยวทะเลาะกันเนาะ นั่งลง ค่ะเก่งนะเก่ง